โอเคทุกคน เราไปเล่น skin ถึงแมวขาวกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ใส่การ์ดแล้วนะตอนแรกเนี่ยเราอัดคลิปไปนะ และยังไม่ได้ลงนะ แต่ว่าเราลืมใส่การ์ดด้วยตอนนั้นอะที่เรายังไม่ได้ลงไปอะ <coughs> นะ ฉันลืมใส่การ์ดโอ้โห มึงเอา skin มาโชว์ใช่ไหมกูก็มี เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอการโชว์ skin ระดับ pro player มาดิ ใครจะเก่งกว่ากันล่ะ เออมาดิมาดิ หนูโจรสลัดเจอที่เขาใช้ skin ส่วนของ skin เหมือนกันเลยนะ แกคิดเหรอว่าแกจะชนะฉันได้เนี่ย skin ของฉันเนี่ยมันได้รับจากกล่องของแกมันก็แค่ของเทียม แค่ทดลองของฉันรับจากกล่อง จริงๆก็ทดลองเหมือนกันนะ <laughs> ทดลองเหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องโตแย่หรอกแมวขาวหน้าโง่ ว่ากูงั้นเหรอคนพากย์นี่นะตบไปปากแตกตายจริงๆเนี่ย ขอโทษเราแค่พูดเล่นนะแมว <gasps> หรือว่าเล่นตัวฉันให้ดีๆแล้วกันนะ ถ้าเล่นไม่ดีแล้วก็ฉันจะฆ่าแก โอเคแล้วเธอจะมาฆ่าฉันได้เธออยู่ในโทรศัพท์ ตอนกลางคืนฉันจะออกมาฉีกคอกันเป็นชิ้นๆอย่างกับฆาตกรอ่ะไอ้เหี้ยกูพากย์เป็นไรเนี่ย กูพากย์แมวขาวเป็นฆาตกรโจ๊กเกอร์อะ <laughs> กูพากย์เหี้ยอะไรของกู หัวแตกไปซะหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องตีให้เสียมือ มีการอะไรด้วยเนี่ย อ๋อให้ฉันปล่อยเหรอ ฉันไม่ปล่อยหรอก <laughs> เฮ้ยกูรู้สึกกูจะเป็นหวัดตายห่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปหาโอเค มาหาแล้วค่ะ มาหาแล้วค่ะ หนูมาหาคุณแล้วค่ะ มาหาแล้วแกมาหาแล้วแกมาหาแล้วแก skin มึงสวยใช่ไหมกะกูจะกล้ามึงไงชะนี ชะนี ชะนี โอ้โห ได้XP 2ก็เลยเนี่ยไม่รู้บินมาจากไหนอะแก พอดีว่าคนมันรวยอะนะ เออหน้าแหกเลย เอาล่ะคีบเก็บของดีกว่า ไม่ปล่อยหรอกไอ้ชะนีมันก็ไปอะกูปล่อยได้เนาะ เรียบยาแล้วกดเลยต้นเกมแม่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
A mouse is on site. The mice have picked up some cheese.
ฮัฟฟี่มันจะต้องลงมาแล้วก็เบ๊ะ
The mice have picked up some cheese.
ได้ละหนึ่งตัวแบบซิลซิล แมงเจอรี่มันมาแล้ว บอกให้กูปล่อยใช่ไหมขอไม่ปล่อยกันนะ พอดีโกรธหนูนะช่วงนี้ ช่วงนี้ไวโพล่ากำลังระบาดเลยโบ๊ะแตกไปสิมึง ใครสั่งใครสอนให้มาอยู่กับแมวขาวตอนต้นเกมเนี่ยฮะรู้ไหมมันจะแจกเวลฮะเข้าใจมึงไหม โปรดเข้าใจกูด้วยนะมันแจกเวลอิชนี ใครมันจะไปรู้เราว่าน้ำหอมมึงเวลไหนอะดูจากเลเวลสิชนี ไบโพล่าช่วงนี้มันขึ้นใช่ไหม ฮะมาช่วยกันเป็นขโยเลยติดไทย <laughs> เว้ยน่าสงสารหนูแล้วจริงๆไม่ติดไทยจะไปเป็นขโยไงบ้า เล่นเป็นไหมเนี่ยเราเนี่ย ฮะ ใครสั่งใครสอนให้มาตั้งแต่ตรงนี้ แล้วขึ้นละ ขึ้นอะขึ้นจริงๆ อ้าวใครสั่งใครสอนนะ ใครมาสั่งใครมาสอน ไม่มีใครสั่งใครสอนเธอสินะ ว่าอย่าปาน้ำหอมใส่แมวขาว มันยังไม่ตายอีกเหรอเฮ้ยตายยากตายเย็นจริงตัวนี้
A mouse has been rescued.
เดี๋ยวซะมึงโอเคน้ำหอมเวล3แล้ว เล่นง่ายแล้วค่ะ เฮือ กินน้ำยาร่องหนไปค่ายโจรสลัดเจอรี่แป๊บดันชีด้านบนนะนั่นนะกูเห็นนะ
Wedges of cheese.
ไบโพล่ากูขึ้นลิชนีไปเลยบิ้ง เราชี้ไป2ก้อนนะเราเคลียร์ไปแล้ว1ตัวกับน้ำหอมเวล3ที่สุดจะเร็ว แย่ง กูจะแย่ง กูจะแย่ง กู
The mice have picked up some cheese.
จะแย่งมึงเรื่องของกู มา โบ๊ะยังไงมึงก็ล้มอยู่ดีอ่ะนะ ตูมระเบิดยกครัว ไม่ให้เล่นอ่ะ จะไม่ให้มึงเล่นอยู่ดี มันเรื่องของกูที่ไม่ให้มึงเล่นนะ น้ำหอยกูเวล3แล้วมึงแตกหมดแน่นอนชะนีน็อกไปซะ <laughs> ตาที่แล้วเนี่ยฉันแพ้ ตานี้ฉันไม่ยอมให้แพ้อีกตลอดชีวิต ฉันบอกเลยว่าฉันจะไม่สนรู้แต่ฉันจะรีบเก็บนั่นแหละ ละเดนไม้ห้องใต้ดินเหลือแค่นิดเดียวแล้วสินะ โอเคแตกไปอีกหนึ่งบินไปอีกหนึ่ง เฮ้ยไบโพล่าขึ้นไป ไปนะไปนั่งเก้าอี้ เฮ้ยฉันนี่ ชี้น้ำหอยก่อนหนึ่งอี จะขึ้นมาช่วยง่ายๆงั้นรอใครสั่งให้มึงมาช่วยง่ายๆอย่างนี้ คนมันไม่ได้ปล่อยช่วยง่ายๆนะจ๊ะเพราะงั้นทีหลังเนี่ยจะช่วยกันดูตาม้าตาเรือบ้าง
You miss me, little mouse?
เอาล่ะหนูพวกนี้มันต้องโดนลงโทษจริงๆ skin นี้กูจะเอาไปได้หนำใจเลยคอยดูเพราะมันทดลอง7วันแน่ อีกหนึ่งอย่างนะแมวขาวก็ทดลองอยู่ด้วยตอนนี้ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูการวิ่งสปีดโบ๊ทของแมวขาวไปเลยยาฮู หาย นะคือเก็บเร็วไปปะ แต่ก็ไม่อยากไปต่อ ก็ไม่ค่อยอยากไปต่อตาต่อไปเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> คือมันไม่ค่อยสนุกอะตาต่อไปถ้ามันไปต่ออะ คืออันนี้เราก็ เจอคนนะเขาใช้ skin limited เลย skin นี้ควรออกมาในเซิร์ฟจีนแล้วก็เป็น skin AP แน่นอนนะ กวางที่เจอรี่แหละมันจะตายหาไปก่อนแน่
A mouse has been
โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย ก็ขอเตือนเลยนะ คลิปนี้เนี่ยดูเพื่อความสนุกนะอาจจะมีคำหยาบแทรกซ้อนเข้ามาก็ดูเพื่อความสนุกจ้ะ อ้อไปแล้วจ้ะนะคลิปนี้ใช่กด ก็ถ้าเป็น <laughs> เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยเอาเป็นว่าแบบกด ไลค์ให้บ้างนะ